สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ที่น่ารักทุกคน วิชาคณิตศาสตร์วันนี้นะคะ เราจะเรียนบทที่ 6 ค่ะ เรื่องเศษส่วนนะคะ นักเรียนเปิดหนังสือเรียนที่หน้า 190 เลยค่ะ หน้า 190 นะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ บทที่ 6 ค่ะ เศษส่วนนะคะ เมื่อนักเรียนเรียนจบบทนี้นะคะ นักเรียนต้องสามารถบอกเศษส่วนที่แสดงปริมาณของสิ่งต่างๆ และแสดงสิ่งต่างๆตามเศษส่วนที่กำหนด โดยที่ตัวเศษน้อยกว่าหรือเท่ากับตัวส่วนได้นะคะ อ่านและเขียนเศษส่วนแสดงปริมาณของสิ่งต่างๆ โดยที่ตัวเศษน้อยกว่าหรือเท่ากับตัวส่วนได้ค่ะ เปรียบเทียบเศษส่วนที่ตัวส่วนเท่ากัน โดยที่ตัวเศษน้อยกว่าหรือเท่ากับตัวส่วน เปรียบเทียบเศษส่วนที่ตัวเศษเท่ากัน โดยที่ตัวเศษน้อยกว่าหรือเท่ากับตัวส่วน หาผลบวกของเศษส่วนที่ตัวส่วนเท่ากัน โดยที่ผลบวกไม่เกิน 1 ค่ะ หาผลลบของเศษส่วนที่ตัวส่วนเท่ากัน แสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาการบวกเศษส่วนที่ตัวส่วนเท่ากัน และผลบวกไม่เกิน 1 และแสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาการลบเศษส่วนที่ตัวส่วนเท่ากันได้ค่ะ เรามาดูที่ 6.1 ค่ะ การอ่านและเขียนเศษส่วนค่ะ เด็กๆเห็นเค้กไหมคะ เค้ก1ก้อนค่ะ ถ้าเราแบ่งครึ่งนะคะ แบ่งครึ่งตรงนี้นะคะ แบ่งเค้ก1ก้อนเป็น2ชิ้นนะคะ ให้มันเท่าๆกันนะคะ เค้กแต่ละชิ้นเป็น1ใน2ของเค้ก1ก้อนนะคะ สามารถเขียนเศษส่วนแสดงจำนวนของเค้กแต่ละชิ้นเป็น1เศษ1ส่วน2นั่นเองค่ะ นักเรียนเจอแบบนี้นะคะ อ่านว่าเศษ1ส่วน2นะคะ 1ที่อยู่ข้างบนค่ะ เรียกว่าตัวเศษนะคะ ส่วน2ที่อยู่ข้างล่างนะคะ อ่านว่าตัวส่วนนะคะ เศษส่วนค่ะ เป็นสัญลักษณ์แสดงจำนวนนะคะ ซึ่งประกอบด้วยตัวเศษและตัวส่วน ตัวเศษแสดงจำนวนของส่วนที่กล่าวถึงนะคะ เขียนไว้ด้านบนนะคะของเส้นคั่นนะคะ ส่วนตัวส่วนนะคะ แสดงจำนวนของส่วนที่เท่าๆกันทั้งหมดค่ะ เขียนไว้ด้านล่างของเส้นคั่นนั่นเองค่ะ เรามาดูรูปข้างล่างนี้ค่ะ ขนมปัง1แผ่นนะคะ แบ่งเป็น2ชิ้นเท่าๆกันนะคะ เขียนเศษส่วนแสดงจำนวนของขนมปังแต่ละชิ้นได้อย่างไร อ่านว่าอย่างไรค่ะ ตรงนี้นะคะ แบ่งเป็น อ่านว่าอย่างไรคะ อย่างนี้นะคะ1นะคะ1ส่วน2นะ เศษ1ส่วน2นั่นเองค่ะ หน้าต่อไปค่ะ รูปสี่เหลี่ยม1รูปนะคะ เรามาดูรูปสี่เหลี่ยมค่ะ รูปสี่เหลี่ยม 1 รูปนะคะ เรามาดูนะคะ เราแบ่งเป็นเท่าไหร่คะ แบ่งเป็น 3 ส่วนเท่าๆกันนะคะ แต่ละส่วนเป็น 1 ใน 3 ของรูปสี่เหลี่ยม 1 รูปค่ะ เขียนเศษส่วนแสดงจำนวนของแต่ละส่วนเป็น 1 ส่วน 3 นะคะ เศษ1ส่วน 3 อ่านว่าเศษ1ส่วน 3 ค่ะ 1 นะคะ ที่อยู่ข้างบนเป็นตัวเศษ 3 ที่อยู่ข้างล่างเป็นตัวส่วนนะคะ ต่อไปค่ะ รูปห้าเหลี่ยม 1 รูปค่ะ มาแบ่งนะคะ แบ่งรูปห้าเหลี่ยม 1 รูปเป็น 5 ส่วนเท่าๆกันค่ะ แต่ละส่วนเป็น 1 ใน 5 ของรูปห้าเหลี่ยม 1 รูปนะคะ เขียนเศษส่วนแสดงจำนวนของแต่ละส่วนเป็นเศษ1ส่วน 5 ค่ะ สัญลักษณ์แบบนี้นะคะ อ่านว่าเศษ1ส่วน 5 ค่ะ 1 ที่อยู่ข้างบนนะคะ เป็นตัวเศษ 5 ที่อยู่ข้างล่างเป็นตัวส่วนนั่นเองค่ะ เรามาตอบคำถามข้างล่างกันค่ะ รูปใดที่แบ่งเป็นส่วนเท่าๆกันนะคะ ให้เขียนเศษส่วนแสดงจำนวนของแต่ละส่วนพร้อมทั้งบอกเศษส่วนและตัวส่วนค่ะ รูปที่ 1 เป็นไหมคะ แบ่งเป็นส่วนเท่าๆกันไหมคะ ไม่นะคะ เพราะว่ามีตรงนี้มาใช่ไหมคะ ก็เลยแต่ละส่วนไม่เท่ากันใช่ไหมคะ ต่อไปรูปที่ 2 ค่ะ รูปที่ 2 นะคะ เป็นเท่าไหร่คะ แบ่งเป็นส่วนเท่าๆกันเท่าไหร่คะ เป็น6ส่วนนะคะ ก็คือเขียนเป็นเศษส่วนก็คือเศษ1ส่วน 6 นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ รูปที่ 3 เป็นไหมคะ ไม่เป็นนะคะ เพราะว่ามันไม่เท่ากันนะคะ รูปที่ 4 ค่ะ เป็นไหมคะ เป็นนะคะ เพราะว่าแต่ละส่วนเท่าๆกันนะคะ นักเรียนนะคะ เขียนทั้งหมดเลยนะคะ ก็คือมีเท่าไหร่คะ 12 ใช่ไหมคะ แบ่งเป็น 12 ส่วนก็คือเศษ1ส่วน 12 นั่นเองค่ะ และรูปที่ 5 ค่ะ รูปที่ 5 ก็เป็นนะคะ เพราะว่าแบ่งเป็นส่วนเท่าๆกันได้ 3 ส่วนใช่ไหมคะ ก็จะเป็นเศษ1ส่วน 3 นั่นเองค่ะ การบ้านวันนี้นะคะ ให้เด็กๆไปทำแบบฝึกหน้า 136 และ 137 มาส่งคุณครูค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ